สบายมากเลยนะ จริง
อ๋อ นี่คือกรงแมว หรือกรงนก
โกงแมวว้าวมันหาว อันนี้แม่ด่าเลย ผ้าเช็ดตัว
เนาะ
ไม่อันนี้เป็นผ้าผ้าผ้าห่ม ลอยมาให้แมว คนมันเป็นทาสแมวเลยไหม
ค่อยซื้อผ้ามาให้แม่
เยอะ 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 ว้าว
โอ้หาว หาวถ่ายทันแล้วแง่เจ้า
หาเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้หาวอีก เอาบิดอีกก็บิดโอ้โหบิด นี่ก็บิดครับ แมวงง
มันคงจะถามนะว่ามากวนทำไม
ออกมาแล้ว
ออกไม่ได้หรอกไม่ให้ออกหรอกเรื่องนึงไม่หมา
เสียงแมวกล
หลับไหมพี่โตรู้นะนี่คือ พรสวรรค์ของแมวสีดำ นี่ นี่ นี่เป็นไง
โอ้
ขี้อ้อนไหม
มักนั่งตาคน เอามาอีก
หน้ามันเหมือนสิงโตเนาะ มันชื่อสิงโตแหละ โชว์พุงเขาหน่อยเร็ว โชว์พุงเขาหน่อยเร็ว ไข่น้อยๆไข่น้อยๆ
ซูมหำ
เอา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 
โอ้ไข่
ดูขามันพี่โตดูกล้ามมัน
ตัว
ปื้อ
โอ้ตัวผู้เนาะ ใหญ่ไหม